เกษตรอำนาจเจริญสวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาฉีดมันอายุ1เดือน ผมจะใช้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ แนนซี่สูตร20-20นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยสูตร20-20ไนโตรเจน 20% ฟอสฟอรัส 20% แล้วก็โพแทสเซียม 20% ผมจะใส่ประมาณ60 ซีซี คันแม่นเอามาชั่งก็สิประมาณ1ขีดนะครับ ใส่ แล้วก็ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ประมาณ60 ซีซี นี่ครับเทลงไป ครับเทลงไปเลย มานี้คนมานี่ครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้น คนเลยครับ ปุ๋ยเกล็ดนี่มันจะละลายง่ายอยู่ครับคนจักคราวหนึ่งก็พอ นะครับเบิ่งมันละลาย คนไปคนไปครับ เอาใส่มานี่ ปิดฝา นี่ครับก็เริ่มฉีดเลย ฉีดไปผมจะฉีดเป็นวงกลมแนวนี้ครับ ครับฉีดไปช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะครับ หนาวได้ 4-5 มื้อแล้ว มันก็ใกล้ฮอดฤดูแล้งแล้ว ฟ้าวฉีดครับ ฟ้าวให้มันใหญ่ นี่ครับฉีดไปเบิ่ง เอาครับลัดตอนไปแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวผมฉีดก่อนเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว นี่ครับเบิ่งต้นมัน อีกจัก7มื้อผมสิพามาเบิ่งต้นเก่านี่แหละ แถวๆนี้จำไว้เด้อครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง อ้อนี่ ลักษณะต้นมันก็สิประมาณส่ำนี้แหละ ประมาณเดือนกว่าๆ นี่ครับ ไปครับอีก7มื้อ
ครับหลังจากฉีด7มื้อ ก็เริ่มเขียวขึ้นกว่าเก่านี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้า ย่างมาเบิ่งมัน นี่ครับ เริ่มเป็นพุ่มขึ้นกว่าเก่าแล้วครับ7มื้อ หนาวครับช่วง ฉีด20-20เนาะครับบำรุงทุกส่วนแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพิ่มการเจริญเติบโต3เท่า นะครับก็สิได้ประมาณ7มื้อ ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอลาไว้ส่ำนี้ครับ รอติดตามคลิปหน้าว่าสิมีอิหยังมาเพิ่มเติม ครับสวัสดีครับ